คำเตือนครับคำเตือนคลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับ เด็กๆไม่ควรรับชม และไม่ควรทำตามโดยเด็ดขาดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านครับ
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเราอีกเช่นเดิมนะกับเกมโรมาครับผมมาครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นกันนะผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสูตรที่เขาบอกมาเนี่ยเราจะเล่นประสบความสำเร็จกันหรือเปล่าครับผม อ่ะถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดกิจกรรมการแจกเพราะว่ากิจกรรมของแจกการแจกของเราเนี่ยใกล้มาอีกแล้วนะผมได้แจกไปประมาณ 4-5 ครั้งเรียบร้อยนะถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดอย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนไว้ด้วยครับ อ่ะ อันดับแรกไป 4.5 ก่อนครับ 4 ครั้งเล่น 4.5 กับ 6 แล้วก็ 7 นะผมวนไปเรื่อยๆนะ ผมลองดูแล้วก็คือรอบก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่ครับผมแล้วแต่โอกาสหรือว่าแล้วแต่ดุลพินิจแต่ที่สุดเขาบอกเนี่ย เขาบอกว่าอย่างละ 4 ครั้งครับผมแต่เราก็จะหมุนแบบ เกมนี้มันหมุนรอบนี้ไม่มาเราก็ลองเปลี่ยนดูหมุนไปเรื่อยๆครับผมแต่เล่นอยู่ประมาณ3เบ็ดนี้นะผมก็คือ 3 การเล่นตรงนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะหมุนกันไปเรื่อยๆครับผมมาลุ้นกันว่ามันจะเป็นยังไงครับผมรอบที่แล้วเกมมันช้าเนี่ยผมก็เลยไม่ได้ทดลองต่อเกมนี้ผมเลยมาทดลองกันใหม่อีกครั้งครับผมว่าเราจะโป๊ะกันหรือเปล่านะเขาบอกว่าสูตรนี้โป๊ะแน่นอนได้ฟันสิงโตชัวร์ครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเกมนี้เราจะได้ฟันชัวร์หรือเปล่านะไปครับตอนนี้ก็ลุ้นกันอยู่ครับ ลดไปประมาณ40หายไปประมาณ40เนาะเดี๋ยวเราก็จะตามขึ้นมาลองตามขึ้นมาทีหนึ่งอ่ะไป 7.5 ครับผมมายังไงครับผมรอบนี้โอเคครับจัดมาเบาๆครับผม5นะครับผมไป7กับ5เหลือแค่ชุดเดียวก็เท่าตัวเนาะมา แล้วลุ้นหมุนต่อไปเรื่อยๆมายังไงครับ โอเคครับไม่เข้า ผมจะลองตั้งจนกว่าจะได้โบนัสละกันนะผมหรือว่าได้กำไรสักเท่าตัวก็พอนะผมเล่นแบบ safety นะครับผมเล่นแบบเบาๆโอเคครับตอนนี้ได้มา2 combo ครับจะเข้า3เรียบร้อยครับผมเฮ้ยเรา5แถวครับโอเคครับผมจอดนี้จัดมา5แถวครับผม big win แรกมาครับ แล้วเกือบได้ free spin นะท่านผู้ชมนะ จัดไปครับผมโอ้โหนึกว่าจะไม่รอดครับ มาครับผมตอนนี้ได้กำไรอยู่ประมาณ30ครับผมงบแค่100เดียวเท่านั้นเองนะ มาครับสูตร100อาจจะเป็นสูตรดีๆก็ได้นะ ไปครับ แต่เขาบอกว่าได้ฟันโบนัสแน่นอนนะผมจะรอดูว่าเราจะได้ฟันโบนัสหรือเปล่าครับผม ตัวนี้แหละตัวที่สำคัญที่สุดสำหรับเราครับเราจะได้ฟันหรือเปล่านี้ต้องลุ้นกันอีกทีนึง ยังไงครับผมเงียบไปครับรอบต่อไปเลยแล้วกันครับ มา รอบนี้ยังไง เงียบไปอีกครั้งครับ เฮ้ยขอแบบโบนัสโจ๊ะๆเด้อมา ขอเป็นโบนัสโบนัสโบนัส จะได้ฟันโบนัสหรือเปล่านี่ต้องมาลุ้นกันนะครับผม เราจะได้กำไรหรือไม่ได้ครับ ไปลุ้นกันครับ บูรอบนี้เงียบครับผม ไม่เข้านะ ลุ้นต่อไปเรื่อยๆมา ยังไงยังไง โอเคครับมาเบาๆครับ3แถว2ชุดเนาะ ไม่มีคอมโบโหโลกขวาลายตั้งเลยอะ โอเคครับมาลุ้นต่อครับผม มาดูว่าเราจะได้กำไรกันหรือเปล่านะ โอเคหน่อยลองนี่แหละมันยังเหลืออีกรอบหนึ่งวะเฮ้ยโอ้โหมาแล้วครับผมโบนัสครับ จัดไปครับผมมา รอบนี้เรามาโบนัสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับทดลองรอบนี้โบนัสเข้าจริงครับ เดี๋ยวเราจะขอเลือกซ้ายก่อนแล้วกันโอ้โหมาขวาว่ะ โอเคครับผมไม่เป็นไรขอฟันโดนสักทีนี่ก็พอแล้วมั้ย อ่ะตรงนี้แหละโอ้โหโล่ทั้งหมดครับ จะโดนสักครั้งไหมเนี่ย โอเคครับไม่เป็นไรครับผมหมุนต่อมา อีกครั้งหนึ่งนะตรงกลางแล้วกันเอาดาบโอ้โหทำไมไม่เลือกซ้ายวะ โอ้เป็นดาบคู่เป็นดาบเดี่ยวนะผมได้มา60ครับ โอ้โหอย่าตีนะอย่าตีโอเคไม่ตีครับ เมื่อกี้มันดาบคู่ฝั่งขวาฝั่งซ้ายเนาะเราเลือกขวาเลือกกลางดีกว่ามาอุ้ยดาบคู่ โอ้ยหลบ เฮ้ยมันเก่งเกิน โอ้ยโดนโล่ซ้ำ โอ้โหเสียดายครับแต่เราฟันไม่โดนนะแต่ว่าโบนัสมาจริงครับผม โอเค ได้กำไรยังวะ อุ้ยได้กำไรแล้วครับ โอเคครับขอดูต่ออีกสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะเดี๋ยวตอนนี้เราไป 7.5 ก่อนนะผมถ้า 7.5 ไม่เข้านี่ผมขอยุติการเล่นเลยครับจะได้ รู้เลยว่ามันไม่มาแล้วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ถ้า 7.5 ครบปุ๊บเนี่ยผมจะยุติการเล่น ตอนนี้เราได้กำไรมาเท่าตัวแล้วผมว่ามันก็พอประมาณนะสำหรับผมไม่รู้สำหรับท่านอื่นอาจจะไม่พอท่านอาจจะลองไปต่อแต่ผมจะขอพอเพียงเท่านี้ครับ เพราะช่วงนี้โรม่าไม่ค่อยมาขอแบบ safe safe หน่อยละกันนะผม เขาเรียกว่า safety นะน้อง มา ลองลุ้นกันครับผมมา ลุ้นกันต่อไปครับที่ 4.5 ก่อนนะผมอีกสักหนึ่งครั้งอีกสักหนึ่งรอบนะไม่มาเราก็ยุติการเล่นเลยครับ มาครับยังไง มาเบาๆครับผม โอเคครับไม่มีคอมโบนะ ลุ้นต่อเลยแล้วกันครับ รอบนี้โอเคครับมา3แถวอุ้ยเหมือนเกมเหมือนหน้าเกมแรกที่เราเปิดเล่นเลยนะ เดี๋ยวไล่ถึง7อีกรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายถ้าเกิดไม่มาเราก็จะยุติการเล่นเลยนะผมเราทดลองแล้วว่าโบนัสมันมาจริงนะเราได้รู้แล้วนะผม โอเค เราจะไม่ไปอีกแล้วเราจะขอพอเพียงเท่านี้นะ โอเคครับเอาแล้วจังหวะนี้ครับมาแถวมาครับผม big win มาครับโอ้โห เอาแล้วครับ สวยงามมากครับผม จัดไปเด้น้องโอเคครับกลับมา200กันที่เดิมครับผม ไปครับ ยังไงดีวะไปต่อดีไหมวะ ขอลองที่ 7.5 นะในก็มาถึงขั้นนี้แล้วไปให้ดูกันเลยว่ามันจะมาหรือไม่มานะจะมาอีกหรือเปล่าครับ โบนัสนะหรือว่าจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่าครับ แล้วจังหวะนี้ยังไงครับผมจะเข้าไม่เข้าไม่เข้าครับ มาครับขอดูอีกสักรอบสองรอบนะเดี๋ยวเราจะยุติการเล่นเลยมา พอเราก็ได้กำไรมาเท่าตัวเป็นที่เรียบร้อยครับ โอเคครับมา มันก็ไม่น่าจะมามากกว่านี้แล้วนะผมแสดงว่าสูตรนี้ก็ยังแบบว่าต้องอยู่ในการทดลองกันอยู่นะผมเดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่ละกันเนาะโอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะกด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะถ้าเกิดใครที่ไม่อยากพลาดกิจกรรมเวลาที่เราแจกนะครับผมอย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนทั้งเพจทั้ง YouTube นะพอลิงก์เพจลิงก์ YouTube ทั้งหมดที่ผมทำเนี่ยอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับผมถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดไปกดติดตามไว้เลยแล้วก็กดเปิดการแจ้งเตือนด้วยนะผมเพราะบางคนเนี่ยบางทีเราก็เข้าไปแจกกันเลยนะผมต้องคอยติดตามเพราะหลายคนเขาก็ได้ไปแล้วนะส่วนใครที่มาติดตามเนี่ยอย่าลืมไปกดติดตามครับแล้วก็เปิดการแจ้งเตือนโอเคครับส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันครับสวัสดีครับกิจกรรมเร็วๆนี้นะครับ
Models popping bottles.